โอ้โหดูเจอแม็คลาเรนแลมโบกินี่ต่างๆนั่นแหละ คิดว่าจะได้หรือไม่อุ้ย โอ้โหไอ้ข้างหน้า Mercedes-Benz มาดิมาดิ ไงพี่เอ้ยผมขอแซงนะ ไอ้ข้างหน้ารถพอเนาะ อย่ามาตามอะโอ้โห ข้างหน้า แซงได้หรือเปล่าเนี่ยเอ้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 ย นี่คันข้างหน้าเร็วเร็วเร็ว มามามามึงมาดิ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรีดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Forza Horizon ห้า นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่นรถ แม็คลาเรน พี วัน นะครับผมมันเป็นรถซุปเปอร์คาร์ครับผมเนี่ย ซึ่งก็เนี่ยผมรถสวยมากเลยฮะเนี่ยผมสวยมากเลยฮะดูดิ โอ้สวยจริงฮะดูโอ้ รถไฮเปอร์คาร์เนี่ยดูดิสวยมากเลยวู้ แต่เบนลาวอะโอ้โหสุดยอดมาก เปิดทั้งหมดดิโอ้ได้แค่เสียนนะ อ๋อถือว่าใช้ได้ฮะใช้ได้โอ้โอเคเรามาลองขับรถดูฮะ แม็คลาเรน พี วัน นะผมนะ เสียงรถนี้สุดยอดเนาะ โหโคตรแจ่มอะ รถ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  เกือบเสียหลักเลยกู <laughs> เกือบไปแล้ว ขับง่ายนะเนี่ยขับง่ายครับผมนะ แม็คลาเรน พี วัน นะ โอ้โหโคตรสุดอะครับน้อง โห ไปเราไปโอ้โหแสงซ้ายแสงซ้าย เรามาขับรถเล่นชิวๆครับผมขับรถเล่นชิวๆนะ กับแม็คลาเรน พี วัน นะ โอ้โคตรเท่ ดิฟถือว่าแจ่มเลยอะโอ้โห ไปยาวๆไปยาวๆ โอ้ เออโอ้โหเสียหลัก แหกโค้งซะงั้น <laughs> แหกโค้งเฉยเลยโอ้เวรกรรม โอเคเรามาแข่งที่สนามบินเนาะใกล้ๆเองเดี๋ยวหาทางเลี้ยวอยู่แป๊บนึงอะ เจออยู่เมื่อกี้เจอทางเลี้ยวขวาอยู่แต่มันเป็นดินนะ นี่แหละทางนี้แหละถูกต้องแล้ว โอ้ โอ้ยดิฟตลอดเลย เพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ในถนนนะผมนะ โอเคเรามาแข่ง ที่สนามบินเนาะมันจะเป็นตรงเนาะเหมือนเหมือนสนามแดกนั่นแหละ คล้ายๆสนามแดกเลย นี่ครับผม ตัดไปอะ ไหนว่าไม่ค่อยเล่นอ้าวนี่ไงโอเคอะจัดไป โอ้โหมาเป็นแก๊งเลย <laughs> มาเป็นแก๊งแล้วเนี่ยดูดิโอ้โห โหดูแม่งแซงก่อนว่ะโอ้โห โอ้โหเวรกรรมแม่งแซงเฉยเลยนะ โอ้โหดูเจอแม็คลาเรนแลมโบกินี่ต่างๆนั่นแหละ คิดว่าจะได้หรือไม่อุ้ย โอ้โหไอ้ข้างหน้า Mercedes-Benz มาดิมาดิ เย่เรียบร้อยวู้เป็นไงแซงได้เว้ยวู้ โอ้โหยี่สิบสี่วิเอง <laughs> สั้นมากโคตรสั้นอ่ะท่านผู้ชมโคตรสั้นเลยอ่ะ โคตรสั้นเลยแข่งสั้นมากอ่ะ ตอนนี้เวลเท่าไหร่แล้ว เวลละยี่สิบสองแล้วจัดไปอะ wheel spin ได้อะไร โอ้โหรถ เวรกรรม ไหนดูซิ message ไม่ใช่ไม่ใช่ message มีอะไรบ้างวะอ๋อ จิ๊บคาอ๋อจัดไปอะ แจกรถอีกแล้วอะจิ๊บ <laughs> แจกรถนะท่านผู้ชม มีคนโหลดนะ skill โอเคอะ ไปต่อฮะไปต่อ เราจะไปที่ไหนสักทีนะ โอ้ drift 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 โอ้ drift เสียหลักเวรกรรม ค่อยๆเร่งก็ได้ค่อยๆเร่ง รถมันขับยากนะเนี่ย drift โชว์ drift โชว์โห เป็นไงอ๋อเฟี้ยวฟ้าว โอเคเราไปที่บ้านเนาะที่บ้านตรงไหนวะ โอ้โหไกลชะมัดเลยโคตรไกลเลย ไปยาวๆโอ้ ชนอีกแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไปยาวๆไปยาวๆอืม รถขับง่ายมากเลยขับโคตรง่ายอ่ะ เอาแล้วนี่อยู่อยู่ที่อยู่ที่สะพานนะผมนี่แหละสะพานเม็กซิโก อืม ตรวจจับสามร้อยสามสิบสี่กิโลโอ้โหโคตรแจ่ม โอ้โหโหแรงจัดนะแรงจัดโอ้โห ไปยาวๆไปยาวๆโอ้โหไกลไกลมากเลยฮะโคตรไกลเลย โอ้ชนชน skill เสียหลักฮะเออรถแม็คลาเรน แม็คลาเรนเซน่าแต่คันนี้ขับแม็คลาเรน พี วัน นะผมนะ ไปยาวอ่ะไปยาวโหแม่งไกลเกินโคตรไกลเลยอ่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแม่งโคตรไกลเลยอ่ะ
In four hundred meters, turn left.
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายฮะเลี้ยวซ้าย แม่งไกลเกิน
Turn left.
เอาไปไปบนดินทำไมเนี่ย ใช่เปล่าวะ ให้ไปอ้อมไม่ใช่เหรอ เขาไม่ให้ไปบนบนดินนะ
Turn around when it is safe to do so.
ไม่ไม่สนใจหรอกไม่ต้องสนใจฮะ ผมจะขับบนถนนให้ถูกต้องนั่นแหละ
In four hundred meters, turn left.
ไม่ต้องสนใจหรอกตรงไปฮะตรงไป อืมดิฟอีกแล้วโอ้โห ดิฟตลอดเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแม่งโคตรดิฟตลอด
You have arrived at your destination.
ชนอีกแล้วชน Mazda สามอะ โทษทีโทษที ไกลอยู่นะไกลอยู่โคตรไกลเลย โอ้เกือบชนนะเกือบชน โอเคถึงแล้วเว้ย ถึงสักทีว่ะ โอเคเรามาเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะผม นี่จัดไปอะ ทะเบียน ทะเบียนประเทศลาวอะ <laughs> นี่ โอเคนะครับผม นี่เป็นพีวันสองเนี่ยเดี๋ยวเราเป็นสีเอาสีอะไรวะสีเหลืองสีเอาผมไม่ใจขาดเอาเลย เป็นขาเป็นสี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 เงินไม่ต้องมองผมไม่ใจไม่ต้องมองว่าอยู่ใช่โอเคเสียดีกว่า แต่สีเหลืองโอ้โหแจ่ม ไปต่อไปต่อ โอ้ ดิฟโคตรเท่ โอ้โหแจ่มไปเลยฮะแจ่มไปเลย โอเคเรามาแข่งตรงนี้แหละนะครับผม นี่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 รถเลสซิ่งเจอละเบรกเบรก เบรกไม่อยู่ โอ้โหไกลไหมเนี่ยน่าจะไกลนะ จัดไปอะ น้อยแม็คลาเรน พี วัน โอ้สีน้ำเงินนะเนี่ยสีน้ำเงิน แม็คลาเรนหรือว่าแม็คลาเรนวะผมก็ไม่รู้ <laughs> พรายา โอ้ จัดไปอะ อ๋อวิ่งสามรอบอะวิ่งสามรอบ โหดูทำไมมันเก่งจังวะเนี่ย อืม ลงไปลงไปเอ โอ้ชนชน เสียหลักตลอดเลย <laughs> มาดิมาดิ slap train มาดิ slap train มาดิ โอ้มามา ไงเพ่เฮ้ยผมขอแซงนะ ไอ้ข้างหน้ารถพอเนาะอืมอย่ามาตามอะโอ้โห ข้างหน้า แซงได้หรือเปล่าเนี่ยเอ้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 ย นี่คันข้างหน้าเร็วเร็วเร็ว มามามาหมูมาดิ มาดิโอ้โหเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแซงเรียบร้อยฮะโอ้โห ฮ่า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  เรียบร้อยฮะเรียบร้อย โอ้ชน <laughs> ผมก็เลยปิด damage ไว้ครับผมนะรถจะได้ผมไม่ชอบพังหรอกนะ โอ้ข้างหลังอะข้างหลังรถพอนะ โอ้โหดูข้างหลังอะโอ้โหอย่ามาตามอะโอ้โห บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย เดี๋ยวเข้าสิเร็วเข้า เอออย่าอย่าเสียหายหลังนะ โอเคโอเค ไปยาวๆไปยาวๆ ดิฟโชว์ดิฟโชว์ <laughs> ไม่ได้เล่นนานเลยครับผมนะก็ห่างหายไปนานนะผมนะก็ขอโทษด้วยครับผมนะพอดีผม ทำคลิปสอนวิธีนั่นแหละครับผม ผมทำทั้งคู่นั่นแหละนะ ทั้ง cast เกมแล้วก็สอนทำวิธีทั้งคู่นั่นแหละ ผมทำทั้งคู่ครับผมนั่นแหละ โอเคโอเค แค่ถึงเส้นชัยแล้วเว้ย เย้ฮู้ฮู้สำเร็จสักที เป็นไงล่ะเจ๋งปะล่ะก็เจ๋งดิเออ โคตรแจ่มอะ โอ้โห คันแต่งเดิมๆหรือเปล่านะ ผมไม่รู้อะ แต่แรงนะ ซูเปอร์คาร์มันแรงอยู่แล้วแหละ แม็คลาเรน พี วัน อะ โอ้โห แรงจัดครับผม แรงโคตรเลยอะ แรงจัดเลยอะ รถรถรถ เกือบ เกือบชนเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้เกือบชนเลยอะ เออ เบรก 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 ดูว่ารถ รถ ดูรถดีๆฮะ เวลาขับรถนะครับผม โอเคฮะ ปล่อยยาวๆฮะ โอ้โห นี่ ทางด่วนนะเนี่ย นี่ครับผม ดูวะ โอ้โห อืม วิ่งไกลเลยเนี่ย วิ่งไกลครับผม ดูวะ โคตรตรงเลยอะ ถนนโล่งซะด้วย โอ้โห ถนนโล่งมาก โอ้โห โอ้ถึงสี่ร้อยไหมอืมจะถึงสี่ร้อยกิโลไหม โอ้ถึงว่ะถึงสี่ร้อยกิโลครับผมโอ้โหโคตรเท่ สุดยอดมากโอ้โหสี่ร้อยห้ากิโลโอ้โห โอ้สี่ร้อยหกกิโล โอ้โหโอ้โห โอ้โหแรงจัดเลยฮะแรงจัดเลยโอ้โห เออรถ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  เห็นไหมถ้าขับรถเร็วๆมันจะเก็บ skill โคตรง่ายเลยเนี่ย เฮ้ยชนชนชน <laughs> เวรกรรม ตายแล้วโด อะไรจะขนาดนั้นวะ โอ้ โอเคคลิปนี้ก็ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ยเมื่อกี้เจอฝุ่น ฝุ่นอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นฝุ่นพายุนั่นแหละ